ครับสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม JC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาติดตามอัปเดตตัวต้นละ30 บาทที่ผมปลูกได้1เดือน อายุได้1เดือน ก็ที่เพื่อนๆถามมาว่าเราสามารถจะใส่ปุ๋ยได้ตั้งแต่ช่วงไหน แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าใบร่วง หมดช่วงไหนหรือว่ามีการเดินยอดแบบไหนอันเนี้ยทุเรียนนะฮะถ้าไออาการใบร่วงเนี่ยมันส่วนใหญ่อะ มันจะเกิดจาก รากมีปัญหาการสะเทือนหรือว่าการปลูกเรารากมันช้ำพอรากช้ำเนี่ยใบเก่าที่มาเนี่ยจะร่วงแต่ มันไม่ได้เป็นทุกเคสมันจะเป็นบางเคสบางต้นแต่ส่วนใหญ่ปกติเลยใบชุดเก่าเขาจะไม่ได้ร่วงเขาจะอยู่ปกติมันอยู่ที่เรา control เรื่องน้ำอันนี้ผมปลูกโดยที่ไม่ได้ให้น้ำเลยมา1เดือน ฝนตกบ้างแล้งบ้างนะช่วงนี้ผมบอกเลยว่าฝนเริ่มจะทิ้งช่วงอีกแล้ว ปีนี้จะวิกฤตเรื่องน้ำมากดูจากสถานการณ์แล้วเพราะเนี่ย วัน อาสาฬวันเข้าพรรษาเนาะ ฝนไม่ตกวันพระแท้ๆธรรมดาวันพระใหญ่เนี่ยฝนจะต้องตกหนักเลยนะฮะ นี่ฝนไม่ตกเราอันนี้ผมไม่ได้สังดูเรื่องกรมอุตุ ผมก็เหมือนดูแบบ โบราณเนาะประมาณเนี้ยเราก็ค่อยๆสังเกตเอาว่าธรรมดาวันพระอะไรอย่างเงี้ย ฝนมันจะตกมากแต่ตอนเนี้ยมันวิกฤตเลยแหละโลกเรามันวิกฤตแล้วแหละ มันวิกฤตจากเราไปทำให้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วก็คือไปเร่งเขาใช้เคมีใช้อะไรเร่งเขาส่วนหนึ่ง มันทำให้โลกร้อนโลกร้อนเนี่ย ระบบมันเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยหน้าฝนแท้ๆแดดเปรี้ยงเลยแดดอย่างดีเลยฮะ นี่ฮะคือหน้าฝน เนี่ย ฝนตกไหมฝนตกน้ำไม่เต็มบ่อตกจริงๆตกประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วหยุดผมสังเกตว่ามันวิกฤตเลยเราไม่ต้องไปดูพยากรณ์อะไรมากหรอกเราดูแต่ ที่เราอยู่ทุกวันทุกวันแล้วสังเกตเอาแล้วมาเทียบกับทุกๆวันเนี่ยมันวิกฤตแล้วถ้าเพื่อนๆเตรียมขุดบ่อขุดสระได้ขุดไปเลยเก็บน้ำช่วงหน้าฝนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สำหรับเพื่อนๆที่ทำสวนอย่าไปพึ่งน้ำใต้ดินอย่างเดียวเดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียใจน้ำตาเช็ดหัวเข่าทีหลัง อย่างผมก็เตือนได้ประมาณนี้คืออุตุอาจจะเชื่อได้ ในระดับหนึ่งแต่สภาพโดยรวมแล้วเนี่ย มันเป็นสภาพวันต่อวันผมบอกได้เลยเดี๋ยวนี้มันยิงยาวไม่ได้แล้ว นี่ฮะ ตอนนี้ที่มีปัญหาที่ผมบอกคือใบอ่ะมันจะไม่ร่วงเนี่ยเต่าทองก็มีของผมก็มีนะ แต่เนี่ยการเดินยอดของเขาให้เราสังเกตยอดใหม่การเดินรากของเขาให้เราสังเกตรากใหม่เนี่ย1เดือนพอดีรากจะเริ่มเดินแล้วแล้วผมปลูกแบบตั้งข้างบน เราสามารถใส่ปุ๋ยได้เลยใส่แค่รอบๆทรงพุ่มก็ได้รอบอย่างเงี้ยหรือจะฝังก็ได้ช่วงหน้าฝนเนี่ยเจาะรูนิดนึงเอาปุ๋ยหยอดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ใส่ได้เลย ประมาณต้นประมาณกำมือแค่นี้ ผมใช้ตัว1อินทรีย์นะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีใส่ครึ่ง สักช้อน กาแฟสองข้างก็ได้ใส่เข้าไป ตรงนี้ฮะแล้วก็ไม่ต้องไปทำสแลมทำร่มได้เลยช่วงหน้าฝน ช่วงหน้านี้ผมไม่ได้ทำแล้วหลักๆผมไม่ได้ปักนี่ฮะอันนี้1เดือนเดินเร็วฝา อันนี้ก็ประมาณเดือนเศษๆนะฮะ บางต้นก็จะมีอาการเนี่ยเริ่มเดินเหมือนกันแต่จะช้าหน่อย มันจะเป็นที่ดินกับสภาวะของเรามันไม่ได้ว่าเดินเหมือนกันหมดทุกต้นนะว่าเดือนหนึ่งจะเดินเหมือนกันแต่ก็เริ่มเดินนี่ฮะ อันนี้เป็นอายุปีนะฮะปีของผม ผมแต่งไปแล้วผมแต่งกิ่งไปแล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิป คือ แต่งไปเลยนี่ฮะ นี่ฮะใบเก่าก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ร่วงนะแต่ว่าแค่เขาเริ่มเดินยอดใหม่แค่นั้นเองนี่ฮะ เริ่มแล้วอันนี้ปลูกก่อนอันนู้นประมาณ2เดือนอันนี้2เดือนแล้วเขาน่าจะเข้า2เดือนแล้วแหละ ก็การเดินยอดก็เหมือนกันแต่อาจจะช้าฝ่านิดนึงฮะ นี่ฮะ แต่อันนี้ก็เดินเร็วหน่อยนี่ฮะ นี่ฮะเดินแล้วอันนี้ผมไม่ได้พ่นอะไรเลยนะก็คือปล่อยเลยผมใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวแล้วก็น้ำไม่ได้ให้คือช่วงนี้ฝนตกปล่อยเลยฮะ ดูแต่ว่าถ้ามัน7วันไม่ตกเลยเนี่ยโอเคอันนั้นต้องให้ครั้งหนึ่ง เพราะดินอ่ะมันเย็นช่วงหน้าฝนนะฮะดินมันเซิร์ฟหมดแล้วถึงฝนแรงไงข้างล่างใต้ดินมันเซิร์ฟ นี่ฮะ เนี่ยการเดินยอดเขาก็เดินแล้วทุกแง่นะฮะเนี่ย อันนี้ มันอยู่ที่ดินของเพื่อนๆอยู่ที่สภาพ ความโปร่งแล้วก็ดินที่มีสารอาหารดีบางครั้งอาจจะปลูกแค่อาทิตย์2อาทิตย์ก็เริ่มเดินยอด มันก็เป็นไปได้ตรงนั้นแต่ว่า ถ้าดินไม่ดีเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงของผมอ่ะเนี่ยปลูกประมาณ ชุดนี้2เดือน กว่าจะเดินเนี่ยต้นเล็กเดี๋ยวดูแล้วดูมันเดินนะถ้าเดินแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องน้ำขังน้ำไปอุ้มมากเนี่ย เขาจะไปเร็วมากเลยเดี๋ยวเขาจะแตกยอดเร็วมากเลย การใส่ปุ๋ยก็จะใส่ทุก15วันหรือ20วันครั้งในแนวทางของผมคือผมใช้ตัว1อินทรีย์กับฮิวมัส แล้วก็มันก็จะใส่ประมาณเนี้ยตลอดอันเนี้ย สภาพ มันอันๆนิดนึงแต่เดี๋ยวก็เริ่มเดินแล้วเพราะยอดมันมีปัญหามาอย่างนี้ เรื่องแมลง ผมไม่ได้ซีเรียสผมก็ปล่อยไปเลย ผมไม่เคยพ่นเพราะแมลงมันกินอยู่แต่ว่าผมเน้นทางดินให้สมบูรณ์เพราะส่วนใหญ่ต้นไม้จะดูดอาหารทางดินขึ้นมาให้ใบปรุง แต่ใบเนี่ย <coughs> มันก็สำคัญแต่ทีเนี้ยเราไม่จำเป็นว่าจะต้องสำคัญมากขนาดนั้นเพราะใบมันมีเยอะอยู่ แต่เนี้ยเดี๋ยวใบชุดพวกนี้จะหลุดร่วงแล้วเพราะใบมันเริ่ม มีอายุแล้วแล้วก็เริ่มมี เหมือนเชื้อราบ้างอะไรบ้างช่วงหน้าฝนนะเนาะมันก็จะมีอาการบ้างเดี๋ยวเขาก็จะหลุดร่วงไป นี่ฮะ อันนี้เป็นโซนหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูโซนนี้ของผม ที่ผมปลูกต้นละ เป็นต้นใหญ่ที่ผมได้มาฟรีก็ไม่รู้ว่าซื้อมาต้นเท่าไหร่100 ฝามั้ง นี่ฮะให้ดูนะฮะอันนี้สวยเลยอันนี้เป็นกิ่งข้าง ก็ไม่ได้ค้ำอันนี้ปลูกไปแล้วอันนี้ต้นใหญ่เหมือนกันแต่ผมปลูกตั้งข้างบน นี่ฮะตั้งข้างบนอย่างนี้ผมปลูกตั้งข้างบนอย่างนี้เลย นี่ฮะแล้วก็เอาดินมาโกยข้างๆแค่นั้นเองไม่ได้กลบมิด แล้วเอายามาคุมหน่อยนึงอันนี้ต้นละ30 บาท อันนี้มันมี2กิ่งที่ขึ้นมาผมแต่งตั้งแต่เล็กเลย กิ่งมันจะแข็งอันนี้มันจะใหญ่ผมก็เลยขีบออกเลยอันนี้จริงๆก็ขีบออกได้ถ้าเดี๋ยวมันเริ่มจะแข็งมากขีบออกได้เดี๋ยวเขาจะแตกแขนงซ้ายฝาเนี่ยตามง่ามเขาเนี่ยเขาจะแตกขึ้นมาอีกนี่ฮะ เนี่ย อันนี้มันจะงงๆแงๆเลยไม่ค่อยดีแต่ว่ามันก็เริ่มมีการแตกแล้วเริ่มมีการเดินยอดแล้ว เนี่ยอันนี้ชุดระยะชิดของผม นี่ครับ เนี่ยต้นใหญ่ที่ผมปลูกนี่ฝน เมื่อวานฝนไม่ตก2วันแล้วนะวันนี้วันที่2ฝนไม่ตกถ้าพรุ่งนี้ ยังไม่ตกอีกเมื่อลืนผมจะต้องเอาน้ำมาลด บ้างแล้วก็อาจจะต้องหาหญ้ามาคุม หาเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรมาคุมเพื่อที่จะรักษาความชื้นช่วงนี้ แล้ว ดูแต่ว่าถ้า 3-4 วันไม่ตกแล้วค่อยลดอย่างนั้นเพราะว่าดินน่ะมันยังเย็นมันยังเปียกชื้นอยู่แต่ถ้าเราคุมปุ๊บเนี่ยเขาจะยืดได้และการใส่ปุ๋ยผมใส่อย่างนี้เลย คือทุเรียนอ่ะมันเป็นพืชที่รากเดินบนอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียส มันไม่ตายแต่เดี๋ยวเขาจะสร้างใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันโดนแดดมากเดี๋ยวมันก็แห้งไปแต่ว่ารากใหม่เดี๋ยวเขาจะเริ่มออก แต่เขาจะระบายอากาศได้ดีรับอากาศได้ดีนะครับผมไม่ได้ค้ำเลย เนี่ยมันก็แตกยอดอยู่จริงๆผมเอาต้นนี้มันแตกยอดอยู่แล้วอันนี้ปลูกได้3วันแล้ว ที่ผมทำคลิปอะฮะ ปลูกได้3วันแล้วนี่ครับ ก็ยังอยู่ปกติของเขาแต่อันนี้มันจะร่มๆหน่อยเพราะว่า แดดประมาณ8 โมงกว่าแล้วเนี่ยมันยังร่มอยู่ตรงเนี้ยฮะ นี่ครับ แต่ถ้าอยู่ตรงแดดจริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้อันนี้จะมีหนอนมีแมลงเข้ามากินบ้างก็ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวมันก็ออกไปใหม่แต่ใบชุดเนี้ยมันก็ยังอยู่มันอาจคือบางช่วงบาง เวลาหรือบางต้นเนี่ยใบพวกนี้อาจจะร่วงสลัด ส่วนใหญ่อาจจะเกิดปัญหาจากน้ำมันอาจจะเขียวอยู่พักนึงแล้วเดี๋ยวพอน้ำมันเยอะมากๆแล้วบวกกับฝนมาเราให้น้ำช่วงแรกมาเยอะอยู่แล้วเนี่ยแล้วบวกกับฝนมาเนี่ยบางทีมันทิ้งใบเลยเพราะรากมันเสียแล้วเดี๋ยวมันจะแตกใหม่แตกมีแต่ยอดและใบไม่มีมีแต่กิ่ง เนี่ยมันจะเป็นเราต้องสังเกตเขาด้วย ว่าทุเรียนเนี่ยเราไม่ต้องการคืออย่างที่ผมสติ๊กอย่าให้น้ำเขามาก ให้น้ำเขาพออยู่ได้อย่างเงี้ยฮะของผมก็2วันวันนี้ฝนไม่ตกก็เข้าวันที่2แล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่ตกอีกผมต้องดูดินก่อนแต่ผมก็ยังไม่ได้ให้นะพรุ่งนี้ เขาก็ยังอยู่ของเขาได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจต้อง หาหญ้ามาคุมตรงนี้รักษาความชื้น แล้ววันที่4เนี่ยผมอาจจะเอาน้ำบัวมาลดสักหน่อยนึงแค่นั้นเองแล้วปุ๋ยเราก็ใส่ได้ใส่รอบๆนี้ได้อย่างเงี้ยฮะเนี่ยผมก็ใส่อยู่ เนี่ยเม็ดดำๆเนี่ยฮะเนี่ยฮิวมัส เนี่ยก็ใส่อยู่คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ผ่านการหมักแล้วเนี่ยวันแรกอ่ะเราใส่ได้เลยแต่ไม่ต้องลองก้นหลุมอย่างที่ผมบอกว่ารากแก้วอ่ะมันไม่ใช่รากหากินมันเป็นรากยึดเหนี่ยว เราใส่ปุ๋ยไปก้นหลุมเขาก็ไม่ได้กินแต่ว่าไอ้รากหากินอ่ะคือรากตะขาบพวกเนี้ย ทุเรียนเป็นรากตะขาบรากที่อยู่ปากถุงรากที่อยู่ข้างบนลงไปเนี่ย เราใส่ตรงนี้ให้เขาได้กินตรงนี้มากกว่าเขาจะได้กินทั้งอากาศแล้วก็มาได้กินจุลินทรีย์คือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้กินอินทรีย์นะ มันจะใช้จุลินทรีย์อ่ะนำพาขึ้นไปคือเราเลี้ยงจุลินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์อ่ะเป็นอาหารส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆอ่ะตัวจุลินทรีย์อ่ะมันจะไป เป็นโครงสร้างคือดึงอาหารเข้าไปให้ต้นไม้ได้กิน มันก็ย่อยพวกไออินทรีย์อนินทรีย์อะไรพวกเนี้ยเอาไปให้ต้นไม้ได้กิน คือการที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยคือเราต้องการที่จะเลี้ยงจุลินทรีย์ให้มีเหมือนในระบบธรรมชาติที่เขามีจากธรรมชาติ คือเศษหญ้าเศษใบไม้เศษอะไรเนี่ย เขาจะได้กินก็คือจุลินทรีย์มันจะย่อยพวกเศษหญ้าเศษ ใบไม้เศษอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาเป็นอาหารให้ต้นไม้ คือ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจเนี่ยไม่ใช่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันจะเป็นอาหารโดยตรง พอลงไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีจุลินทรีย์ย่อย แต่จุลินทรีย์จะเกิดได้ ถ้ามีพวกอินทรีย์วัตถุเยอะๆเนี่ยคืออินทรีย์จะมีเยอะ จุลินทรีย์จะมีเยอะแค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นเคมีจุลินทรีย์มันจะไม่มีฮะ จุลินทรีย์บางตัวมันจะตาย แต่ว่าบางตัวก็สามารถจะย่อยเคมีกลับไปได้ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีอะฮะมันก็ใช้ได้ ถือว่าเป็นเคมีที่อยู่กับธรรมชาติ พวก NPK พวกนี้เป็นเคมีที่ไม่ใช่สารพิษ ไม่ใช่ อันตรายแต่เราใช้พอเหมาะ แต่ว่าถ้าเป็นสารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้อันนั้นคือสารพิษ สารเคมี อันนั้นอ่ะถ้าลงมาในดินเนี่ยมันจะฆ่าพวกจุลินทรีย์ทั้งหมด มันทำให้ระบบนิเวศเสีย ถ้าเราเข้าใจต้องแยกสองส่วน ทีนี้เราจะรู้ในแนวทางการใช้ปุ๋ย ว่าปุ๋ยเคมีเราสามารถใช้ได้ไหมได้ แต่พอประมาณแล้วบวกกับต้องมีปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปด้วย ต้องเลี้ยงจุลินทรีย์ด้วย ถึงจะเห็นผล แต่ว่าถ้าเป็นสารเคมีตรงนี้แหละ ที่ถ้า เราไม่ใช้ได้ไหม ผมไม่เคยใช้ได้ เรื่องแมลงผมไม่ได้ซีเรียส เรื่องเพลี้ยเรื่องอะไรผมไม่ได้ซีเรียส เขาก็มีของเขาปกติ แต่ผมบอกใบผมเยอะ ผมเน้นโครงสร้างให้แข็งแรง พอโครงสร้างแข็งแรง ใบมันก้าน พวกเพลี้ยเข้าทำลายน้อย แมลงเข้าทำลายน้อย มันทำให้เราลดต้นทุนในการพ่นสารเคมีพวกนั้น แล้วสารเคมีพวกนั้นไม่ไปตกลงดินทำให้จุลินทรีย์ตาย แล้วทำให้ดินเราไม่เสีย ตรงเนี้ยถามว่าทำไม ทุกวันนี้ต้นเรามันไม่แข็งแรง เพราะเรายิ่งใช้ปุ๋ยเคมีตัว ยิ่งสูงขึ้นบางทีไปบวกไป20ไป30แล้ว ตรงนั้นนะมันจะสูงขึ้น แล้วก็สารเคมีต้องใช้เยอะโตขึ้น แล้วแมลงก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะแมลงอ่ะมันไม่ใช้เคมีหนักๆมันก็มีความต้านทานของมัน มันทำให้ต้นไม้เริ่มอ่อนแอเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยหลักที่ถ้าเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆคิดตาม แล้วก็ ดูความเป็นมาเป็นไป แล้วทีเนี้ยถ้าเราทำได้ไหมโดยไม่ใช้สารเคมีพ่นเลยได้ แล้วผมไม่เคยใช้สาร นี่แหละคือบางทีอย่างที่สารสะเดาอ่ะ ไม่ใช้ก็ได้เพราะผมว่าใช้แค่น้ำหมักปลาหมักพวกนี้พ่นนานๆจะพ่นสักทีหรือไม่ต้องพ่นก็ได้เพราะต้นโครงสร้างมันแข็งแรงผมเน้นที่ดินเนี่ยผมเน้นที่ดิน ดินผมดีแล้วเนี่ยผมไม่ต้องใช้ ทุกอย่างเลยทั้งยาเคมีทั้ง ไอตัวสารสกัดจากอินทรีย์ เราไม่ต้องใช้ก็ได้ <laughs> คือมันไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่าแมลงเขาอยู่กับเราได้ แต่ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างแล้ว ต้นมันแข็งแรงเนี่ยคือมันก็มีฮะแต่ว่าน้อย แล้วเขาก็ต้านเองแข็งแรงเองเขาก็ปรับสภาพโครงสร้างเองอย่างนี้ฮะเนี่ยผมก็มีใบไหม้ฮะใบไหม้เชื้อรา คืออันนี้มันเป็นจากเชื้อราเลยมันไม่ใช่ว่าการขาดน้ำขาดอะไรหน้าฝนมันทำไมมันเป็นใบไหม้ได้ เอาง่ายๆฮะ ก็มันก็เป็นที่ระบบเชื้อราในสภาพอากาศแล้วมัน วิกฤต บอกเลยว่าฝนเนี่ยมันไม่ได้บริสุทธิ์แล้ว คือฝนเนี่ยมันไปกองตัวสารเคมีที่ตกค้างในอากาศเนี่ยลงมาแล้วมันทำให้สารเคมีบางตัวเนี่ยตอนนี้สังเกต คือใบไหม้ธรรมดาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเกิดนะกับทุเรียนเนี่ยใบไหม้ครึ่งๆเนี่ยน้อยมากบางปีเนี่ยเกิด ทุกจังหวัดเลย แล้วเกิดเยอะมากเลย แล้วก็เกิดทุกช่วงนะฮะบางทีเดี๋ยวพอนั่นก็เป็นอีกพอ ฝนมันใกล้จะหมดด้วยอะไรเนี่ยแต่ว่าเราก็ไปว่าเขาขาดน้ำหมวกรากเสียอะไรเสียผมว่ามันไม่ใช่ฮะมันจะเป็นจาก อันนี้ผมทำอินทรีย์ล้วนๆก็ มันก็เป็นแต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยใบดูหนอนเหนินกินของผมอะ เนี่ยแต่คือเขาอยู่ได้มีการแตกยอดอย่างเงี้ยฮะ มีการเดินยอดเพราะผมเน้นที่โครงสร้างผมเน้นที่ดิน ผมเน้นที่ดินเป็นหลัก หัวใจของเขาคือดินคือรากดูดอาหารมาได้เขาก็ดึงอาหารมาให้เลี้ยงโครงสร้างได้ ใบก็ช่วยปรุงสังเคราะห์แสงได้ในระดับหนึ่งคือโรงครัวของเขามันก็ช่วยเอื้อกันแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องมีมากก็ได้เพราะต้นไม้อะเขามีใบเยอะอยู่แล้วเขาก็เหมือนดีไซน์เขาออกมาเนาะว่าต้นไม้ต้องมีใบเยอะแต่ใบก็ไม่ได้สำคัญทุกใบฮะ อันเนี้ยมันเป็นใบเก่าที่เขาทำเคมีมานะมันก็เลยใหญ่ๆหน่อยพอผมซื้อต้นในแผงเนี่ยเขาใช้ปุ๋ยเคมีใช้ฮอร์โมนใช้อะไรอัดมาหนักแล้วเดี๋ยวพออีกสักพักอ่ะใบของผมออกมาชุดที่ผมดูแลจะเล็กลงเลย <laughs> จะเล็กลงแล้วไม่เขียวปีเงี้ยจะเขียวเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ เขาก็เริ่มแตกของเขา ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยฮะไม่ต้องไปพ่นไม่อะไร ผมก็พยายามทำให้เห็นตลอดแล้วในแนวของผมในช่องผมนะผมจะไม่เน้นเคมีแล้วก็ผมจะไม่ค่อยตอบคำถามในเรื่องการที่ว่าจะใช้อะไรพ่นเรื่องกำจัดแมลงเพราะผมไม่พ่นผมเน้นทางดินผมก็เลยไม่ตอบเพราะว่า ถ้าต่อไปก็เพื่อนๆก็ต้องไปสรรหาอีกเปลืองตังค์อีกเอาง่ายๆก็คือผมทำจนมันโต จนอย่างเงี้ยโตไปเรื่อยจ้ะแล้วก็จนอย่างเงี้ยโตมีลูกกินอ่ะผมไม่ต้องพ่นเลยก็ผมเลยก็ไม่อยากไปพูดอะไรมาก บางครั้งบอกให้สวนใหญ่มันก็ต้องใช้แต่ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างต้นไม้ก็อยู่ได้ของผมก็ไม่ได้ว่าใหญ่หรอกแต่ว่า มันก็พอมี20-30 ต้นเนี่ยมันก็ถือว่าเราไม่ใช้ยาเคมี ได้ไหมไม่ต้องพ่นเลยได้ไหมเป็นส่วนอื่นไม่ได้ต้องพ่นแต่ผมทำได้แล้วก็มีลูกกิน ตรงนั้นแล้วอร่อยด้วยแล้วเราปลอดภัยด้วยแล้วเรา ผมลดต้นทุนได้หลายอย่าง เยอะมาก เพราะผมไม่ต้องไปใช้ อะไรหลายๆอย่างที่เพื่อนๆใช้ บางครั้งผมไม่อยากไปบอกว่าต้องใช้นู่นใช้นี่มันเป็นเปลืองตังเรา บางครั้งนี่เนี่ยอย่างเงี้ย ของผมมันก็แตกของมันไปเรื่อยเปื่อยก็ใส่แต่ทางดินทำง่ายที่สุดแล้วเดือนผมเดินให้ปุ๋ยตอนนี้เทคนิคของผมคือผมเจาะหยอดนะ ผมเจาะอย่างเงี้ยแทงเอาไม้ไผ่อะแทงปุ๊บแล้วหยอดลงไปกำหนึ่งสี่มุมเลย ผมหยอดสี่มุมเลยเพราะฝนมันเยอะมันจะละลายเยอะแล้วก็มาใส่ข้างบนหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นแนวทางที่ผมทำฮะแล้วยอดมันก็จะออกมาอย่างนี้เลย เนี่ย คือมันก็ไปของมันได้นะแต่ว่า มันก็อาจจะดีมั่งไม่ดีมั่งบางต้นโตเสมอมั่งไม่เสมอมั่งบางต้นเพราะดินของผมบอกก่อนเลยเป็นดินอย่างนี้เป็นดินก้นบ่อดินเหนียวๆอย่างนั้นฮะเนี่ยผมพาไปดูเนี่ยดินอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาถม บางครั้งเพื่อนบอกเฮ้ยมันไม่ใช่หรอมั้ง มันเป็นที่อะไรหรือเปล่าคือเนี่ยดินผมทำให้เห็นเนี่ยเพราะว่าผมทำมาแต่เริ่มถ้าเพื่อนติดตามผมเนี่ยแปลงเนี้ยเป็นบ่อเก่าผมก็ถมแล้วก็ดินเป็นดินเหนียวดินด้านอย่างเงี้ยเนี่ยดินเหนียว ดินเหนียวอย่างเงี้ยฮะดินเหนียวดินแป้ง เลนๆมั่งทรายมั่งแต่มันก็ไม่ได้ทรายมากหรอกมันเหนียวแบบตึบเลย คือเก็บน้ำได้ดีอะ <laughs> เก็บน้ำไม่ค่อยระบายนะฝนให้น้ำไม่ค่อยระบายอย่างเงี้ยฮะแต่ผมสามารถปรับปลูกทุเรียนผมได้และผมใช้อินทรีย์ตลอดผมไม่ใช้สารเคมีพ่น เลยเนี่ยผมทำผมได้ ผมก็เลยแบบ คือมั่นใจอ่ะเลยมีความมั่นใจสูงเพราะว่าเราทำเองกับมือ แล้วเราก็สามารถจะ ทำให้เห็นผลได้สำลิดได้จนกระทั่งมีลูกอย่างต้นใหญ่ๆมีลูก แต่จะมีต้นตายอยู่ที่มีลูกแล้ว3ต้นนะตายไปแล้วเพราะว่าปลูกแบบเก่ามันเน่าคอดินไม่ได้ยกโคกและตรงนั้นนะเป็นที่ลุ่มน้ำ เราก็ต้องยอมรับสภาพว่ายังไงก็เอาไม่อยู่ เราก็ต้องปลูกใหม่ทำโคกขึ้นมาใหม่แล้วทีนี้มันโตดีไอ้ต้นนะที่อยู่บนโคกที่ไม่ตายคืออยู่บนโคก กับก้านยาวก้านยาวชอบน้ำแบกก้านยาวเนี่ยน้ำขังตลอดเลยต้นนู้นก้านยาวผม มันโตมันงามตลอดเลยแต่ว่า ยังไม่ติดลูกต้นนี้ต้นนู้นก็ร่วงหมดแล้ว เนี่ยฮะอันนี้เริ่มแตกแล้วเหมือนกันอันนี้ก็เข้า2 เดือนเนี่ยเริ่มแตกยอด นะแล้วพวกนี้พอเดินยอดรัดยอดแล้วเนี่ยจะไปเร็วมากเลยฮะทุเรียนพวกนี้ เนี่ยผมก็พยายามถ่ายไปให้เห็นเรื่อยๆในรูปแบบ อันนี้เพิ่งปลูกแต่ว่าผมเอาต้นแตกยอดมาแล้วเพิ่งปลูกได้2 วันเหมือนกันเพราะว่ามันปลูกซ่อมถอนต้นเก่าทิ้งเหมือนกัน ต้นไอตัวทองนิยมมันไม่ไปผมเลยถอนเอาหมอนทองใส่ เนี่ย แต่มันก็อยู่ได้ผมก็ตั้งข้างบนอย่างเงี้ย เนี่ยฮะน้ำไม่ต้องลด สังเกตไหมท่อผมไม่ได้ใช้ <laughs> ตอนหน้าฝนเนี่ยผมถอดออกมาเลยผมไม่ได้ใช้แต่เดี๋ยวผมจะต้องฝัง นะเดี๋ยวก็ต้องฝังหมดเลย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดตตัวต้น30 บาทให้เพื่อนๆดูแล้วก็มาพูดคุยในแนวทางที่ผมทำในสวนผมก็ผมทำในแนวเชิงประมาณว่ามันใช้คำว่าอินทรีย์ 100% ไม่ได้หรอกเพราะว่า ในกฎเกณฑ์เขาเขียนไว้เนาะ ตัวบางตัวเนี่ยอย่างตัวการหมักเนี่ยมันก็เป็นเคมีแหละ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลาหมักอะไรของเราเนี่ยคือพอหมักปุ๊บก็เป็นเคมีทันทีเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอากฎอะไรมาเขียนทั้งๆที่เราพวกปลาหมักอะไรมาหมักนะ มันก็พอใส่อะไรเข้าไปพวกเนี้ยมันก็เป็นเคมีก็เลยก็ตีไปว่าเราทำแบบปลอดสารปลอดภัยดีกว่า เราไม่ใช้ยาเคมีพ่นทางใบมันปลอดภัยสำหรับเรา แล้วก็เราลดต้นทุนด้วยแล้วเราสร้างระบบนิเวศเราในอนาคตเนี่ย ระบบนิเวศเราจะดีเราจะลดเรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ยาได้เยอะฮะตรงนี้ฮะ เพราะว่าดินเราเริ่มสมบูรณ์กลับมาเหมือนสมัยก่อนที่ว่าเฮ้ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย แค่เอาใบไม้ไปถมๆทำไมต้นไม้โตงามมีลูกกิน แล้วอร่อยด้วยนี่ฮะ เนี่ยก็อยากให้เพื่อนเห็นว่ามันทำได้นะ ผมก็พยายามทำให้เห็นตลอดในช่องแล้วก็อาจจะมีพูดแรงไปบ้างอะไรไปบ้าง <laughs> คือบางครั้งพูดอยากให้เพื่อนคิดตระหนักตามไม่ใช่ว่า พอดูปุ๊บผ่านๆเพื่อนก็ไปถามอีกและอะไรเงี้ยผมก็ยังทำให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้อะไรยากเย็นนะฮะแตกยอดหมดแล้วเนี่ยต้น30 บาท เนี่ยแตกยอดหมดแล้วแต่อันนี้2 เดือนปลูกก่อน อย่างต้น30 บาทพอแล้วแตกยอดมันจะเร็วนะฮะแต่ว่าถ้ามันไม่แตกยอดมันก็จะช้าหน่อยช่วงแรก เราก็ต้องดูถ้าไม่แตกยอดเลย3 เดือนไม่แตกยอดเลยถอนทิ้งปลูกใหม่ไปเลยฮะไม่ต้องเสียเวลา <laughs> อันนี้เป็นแนวทางผมนะ เนี่ยก็เริ่มแตกยอดแล้วเนี่ย ใช้เวลานิดนึงฮะแต่พอแตกแล้วเดี๋ยวจะไปไวนะฮะ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยต้นใหญ่ของผมอ่ะไม่เคยพ่นยาเลย นี่เขาอยู่ได้ไอ้ที่พ่นส่วนใหญ่ที่ผมพ่นก็คือเป็นปลาหมักกับไอ้น้ำส้มฟันไม้บ้างแล้วก็ไอ้แร่ซิลิก้าคือน้ำขี้เถ้าถ่านอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ผมก็มีขายเป็นแบบเป็นผงที่ว่าผมนำเข้ามาตรงเนี้ยก็ใช้ได้ฮะ ก็ปลอดภัยผมจะเน้นปลอดภัยทั้งหมดเลย นี่ไหนๆมาแล้วก็ ถ่ายยาวๆบ้าง <laughs> ดูหลายๆรูปแบบบ้างไอ้ต้นนี้เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อก่อนน้ำมันขังนะ น้ำขังแล้วเนี่ยต้นผมเคยป่วยเนี่ยน้ำขังผมก็ถมไปเลยตายก็คือตายเนี่ยผมเอาดินถมไปเลยแล้วก็มาปลูกใหม่ ปลูกซ่อมใหม่ ปลูกต้นคู่ไปเลยต้นนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวต้นนี้มันดีก็ให้เป็นต้นไปนะก็เริ่มแตกยอด อย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เป็นไอ้มันบังอยู่เหมือนกัน เนี่ยต้นนี้ที่ตายไปหลุมนี้ตายหลุมนี้ตายเพราะว่า มันอยู่ในระดับตรงเนี้ยเวลาฝนมาตรงนี้มันอมน้ำมากเลย ผมก็เลยต้องทำโคกแล้วก็ปลูกต้นคู่ ก็เป็น กบเจ้าคุณกับ กบตามากนี่ฮะสองต้นเนี่ย ตอนนี้โซนนี้ผมจะเน้นหลากหลายสายพันธุ์ ฮะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะต้องออกแล้วอันนี้เป็น ตัวทองลินจงมันไม่ไปไหนมาไหนเหมือนกัน เดี๋ยวจะออกหาตัวเบญจพรรณ แบบอื่นมาปลูก เนี่ยฮะอันนี้เป็น นี่กำปันดำนี่กำปันดำเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้ที่เอามาปลูกเนี่ย วันนี้ก็มาพาเพื่อนมาดูมาอัปเดตให้อันนี้เป็นต้นใหญ่ของผมเนี่ยฮะผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้พ่นอะไรเนี่ยฮะ เน้นแต่ทางดินเนี่ยโครงสร้างของอันเนี้ยมัน มันเป็นกิ่งที่ผมได้มาเนี่ยน่าจะเป็นกิ่งกระโดงเอ้ยกิ่งกระโดงเนี่ยต้นเนี้ยมีลูกไม่ดกเลย อันเนี้ยผมก็มีเองกับมือเหมือนกันอันนี้ที่ซื้อมาตอนสมัยนั้นมันนานแล้วเนาะ ต้นนี้มันก็ที่เคยทำคลิปไป2 ปีกว่าสูงเท่าหัวเนี่ย นี่ฮะ อันนี้มันต้นใหญ่แล้วแต่ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ ปีที่แล้วมีดอกก็ไม่ค่อยติดอันนี้บอกตามตรงนะเพราะผมไม่ได้ไปทำสารอันนี้คือกิ่งกระโดงของผมเนี่ยสังเกตว่ามันจะเวียนตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลย นะ แต่ว่ายังไงคือมันมีลูกไม่ดีอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ ตัวกิ่งกระโดงเนี่ย แล้วใบอันนี้ใบก็มีทั้งเพี้ยจักจั่นเข้า โหเยอะ <laughs> แต่มันก็พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาก็อยู่ได้เนี่ยพวกนี้มันก็เสียหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวใบชุดใหม่ออกมาเราก็ใส่ทางดินให้ใบมันก้านพอใบมันก้านใบมันแข็งเนี่ย พวกแมลงมันก็เข้าทำลายไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันก็แตกใบชุดใหม่แล้วก็ไปของมันได้หรือถ้าจะพ่นจริงๆถ้าเพี้ยไก่แจ้มาใช้ซิลิก้าผสมกับ ตัว ไอ้ซันไลแล้วก็เป็นตัว น้ำปลาหมักตัวเนี้ยผสมพ่นได้เลยฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นโครงสร้างต้นใหญ่ของผมที่ว่า ผมก็ไม่ชอบเรื่องตัวกิ่งกระโดงเท่าไหร่ อันนี้ผมบอกตามตรงของผมเพราะว่าผมก็มีเนี่ยแต่มันอันนี้มันแก้ไขไม่ได้มันต้นมันใหญ่แล้วแหละก็ปลูกไปก็เท่านั้นไอ้จะโคนไปก็เท่านั้นก็ให้มีลูกไปตามมีตามเกิดนี่ก็คือแต่งกิ่งแต่งอะไรแล้วนะเดี๋ยวจะต้องเอาออกอีกอย่างเงี้ยต้องเอาออกแล้ว เพราะมันติดกัน เนี่ยผมก็แต่งมาแล้วมันก็มันแต่งไม่ยากไอ้ตัวกิ่งกระโดงเนี่ยเพราะว่ามันจะเวียนของมันอยู่แล้ว แต่ทีนี้ว่า ไม่เก่งเรื่องการมีลูกเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับยังไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับคลิปนี้ก็ยาวๆหน่อยฮะก็ พยายามถ่ายในหลายๆรูปแบบยังไม่จบเยอะเดี๋ยวเจออันนี้อีก <laughs> อ่ะเจอให้เป็นแบบวิทยาทานไปเลยฮะอันนี้เป็นต้นที่ผมเคยเป็นท็อปเก่ามาเป็นไฟท็อปมาแล้วผม คือต้นอ่ะมันหายไปซี่เนื้อมันหายไปซี่แล้วไม่ยอมโตนะผมตัดเลย ตัดโชะเลี้ยงแขนงขึ้นมาใหญ่เนี่ยไม่ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย แบบเหมือนทุเรียนปลูกเป็นปีอ่ะของปีที่แล้วเนี่ยดู เนี่ยโหใหญ่มากเลย อันนี้เป็นกบเลี้ยวปลูกคู่เลยแล้วก็นิลหุนกิน นิลหุนจะกินไม้ที่ตายเนี่ยไม้อย่างเงี้ยไม้พุกเนี่ยมันจะเข้ามากินเนี่ยฮะเนี่ยรังของเขา เขาจะกินไม้พุกอย่างเดียวเนี่ยฮะ เนี่ยเขาจะกินเปลือกไม้พุกนี่ฮะ เนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ยนิลหุนกินเนี่ย แต่ไม่เป็นไรต้นอย่างงามเห็นไหม ผมก็ทำให้เห็นแล้วว่านิลหุนอยู่กันได้ แล้วนิลหุนเป็นสิ่งที่ดีแต่ทีนี้ว่าเขาไม่กินหรอกไม้สดเนี่ยแต่เขากินเปลือกไม้ที่ตายหรือว่า ซี่เนี้ยมันผุแล้วเนี่ยเป็นไม้ที่ผุแล้วเนี่ยเขาจะกินไป แล้วเดี๋ยวพวกเนื้อดีมันจะรัดเข้ามาเต็มเลยนะฮะ นี่ เราดูทรงเนี่ย พอเวลากิ่งมันออกมาเนี่ย มันก็เวียนของมันเลยมันออกมาข้างๆนะ ผมเอาแขนงออกมาเนี่ยมันเป็นกระโดงอ่ะ <laughs> มันก็เวียนของมันสวยไปเลยเหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวดูอีกทีมันจะมีลูกดีไหม <laughs> เพราะเจอกระโดงอะไรไม่ค่อยจะมีลูกทีมีลูกยากมาก เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนยาวเลยครับสวัสดีครับ